ชวนคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศในสภาผู้แทนราษฎร วันนี้วาระสำคัญการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมซึ่งมี ห้า ฉบับครับ ประเด็นสาระสำคัญคือสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้จะรวมความผิดเกี่ยวกับประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้นิรโทษกรรมด้วยหรือไม่ ซึ่งผลปรากฏออกมาชัดเจนว่าสภาชุดนี้ตัวแทนของประชาชนจะไม่นิรโทษกรรมความผิดประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ โดยร่างที่พิจารณาในวันนี้มีทั้งสิ้น ห้า ร่างครับ ผ่านไป สาม ร่างด้วยกัน ร่างแรกนะครับก็เป็นร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขนะฮะ เสนอโดยคุณวิชัยสุขสวัสดิ์พรรครวมไทยสร้างชาติ รับหลักการไป สองร้อยเก้าสิบเก้า เสียงที่เหลืองดออกเสียง พรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขของคุณปรีดาบุญเพลิงจากพรรคกล้าธรรม รับหลักการไป สามร้อยสิบเอ็ด เสียงที่เหลืองดออกเสียง ส่วนอีกฉบับหนึ่งที่รับหลักการคือของพรรคภูมิใจไทย เสนอโดยคุณอนุทินชาญวีรกูล อันนี้รับหลักการไป สามร้อยสิบเอ็ด เสียงเช่นเดียวกัน และสองฉบับที่ต้องบอกว่าถูกปัดตกไป คือฉบับของพรรคประชาชน เสนอตั้งแต่ยุคคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน ไม่รับหลักการเลยเดี๋ยวสามร้อยสิบเก้า เสียง และพรบของภาคประชาชนนะฮะ ลงชื่อมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ สามหมื่น กว่าคนเนี่ยนะครับ โดนปัดตกไปไม่รับหลักการ สามร้อยหก เสียง โดยทางที่ประชุมลงมติรับหลักการ สาม ฉบับ และมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา สามสิบสอง คน ยกตัวอย่างเช่น คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ นายแพทย์เชิดชัยตันติศิริน นายชัยธวัฒน์ตุลาธน รองศาสตราจารย์โคทมอาริยา รังสิมันต์โรม รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัย รองศาสตราจารย์เวียงรัตน์เนติโพ นายเจือราชสีห์ นายนิกรจำนง และนายวรวิทย์บารู อันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้น หลังลงมติเสร็จครับ พรรคประชาชนนำโดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรค ออกมาให้สัมภาษณ์ โดยผลการลงมติที่ผ่านมาอาจทำให้ประชาชนหลายคนรู้สึกผิดหวังโกรธไม่พอใจ หรือมองว่าการนิรโทษกรรมมีแนวโน้มเลือกปฏิบัติเพียงแค่บางกลุ่ม ไม่สามารถที่จะแก้ไขความขัดแย้งได้จริง อย่างไรก็ตามตนและพรรคประชาชนยืนยันว่า เชื่อในกระบวนการระบบรัฐสภา จากสามร่างที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่หนึ่ง ต่อจากนี้จะใช้กลไกในกรรมาธิการเพื่อเปิดประตูและเปิดกว้างการนิรโทษกรรมให้ครอบคลุมทุกฝ่ายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
วันนี้พวกผมแล้วก็เพื่อนๆพวกเรายืนยันนะว่าเราจะทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะ แล้วก็จะไม่ละทิ้งความหวังนะในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราก็จะผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้การนิรโทษกรรมเนี่ยเปิดประตูแล้วก็เปิดกว้างมากที่สุดครอบคลุมทุกฝ่ายครับคิดว่าวันนี้หลักการที่เราสามารถยืนยันได้ ก็คือถ้ากฎหมายฉบับนี้พิจารณาเข้าสู่วาระที่สามได้ทันก่อนที่จะมีการยุบสภาและถ้าหากว่าเป็นร่างกฎหมายที่เลือกปฏิบัตินะครับไม่ครอบคลุมทุกฝ่ายจริงๆเนี่ยเราเองก็คงไม่สามารถที่จะเห็นชอบได้กับร่างกฎหมายลักษณะนี้ที่จะผ่านออกจาก
คุณพันนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าหรือคุณช่อครับแสดงความคิดเห็นภายหลังที่ประชุมมีมติไม่รับหลักการในร่างพรบนิรโทษกรรมสองฉบับ โดยบอกว่าพรบนิรโทษกรรมของพรรคประชาชนและภาคประชาชนตกลงไป ในขณะที่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมของพรรครวมไทยสร้างชาติผ่าน ระบุว่าจะจำวันนี้ไม่มีลืม การนิรโทษกรรมที่ควรจะเป็นการคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองกลับกลายเป็นการมุ่งนิรโทษให้กับม็อบกปปสพันธมิตรซ้ำเติมความอยุติธรรมการเลือกปฏิบัติและการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง การเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคประชาชนต้องได้สองร้อยห้าสิบเสียงเพื่อผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองโดยไม่เลือกปฏิบัติให้ได้ หากมีสองร้อยห้าสิบเสียงต่อให้สวไม่เห็นด้วยกฎหมายก็กลับมาที่สสใช้เสียงข้างมากยืนยันได้แล้วเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง อีกหนึ่งคนที่เคยเป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยครับคุณทัศนีบูรณุปกรณ์ โพสต์ข้อความทาง Facebook ซึ่งปัจจุบันเธอเป็นสมาชิกพรรคประชาชนนะ บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายของประชาชนขาดลงแล้วในที่สุดพรรคเพื่อไทยเลือกเดินบนเส้นทางที่ขนานกับหลักการและสวนทางความหวังประชาชน การให้กำลังใจผู้ชุมนุมในปีหกสามถึงปีหกห้า การประกาศจะใช้ตำแหน่งปกป้องประชาชนทั้งหมดเป็นแค่ละคร วันนี้ชัดเจนแล้วว่าหัวใจเพื่อไทยไม่ใช่หัวใจประชาชน เพราะแม้ขอเพียงงดออกเสียงให้ร่างนิรโทษกรรมประชาชนเพื่อเข้าไปสู่กรรมาธิการหาทางออกท่านยังไม่กล้า ขอแค่แสงปลายอุโมงค์ให้ประชาชนที่มืดมิดเท่านั้นท่านให้ไม่ได้ แฮชแท็กนิรโทษกรรมประชาชน เมื่อพูดถึงพรรคเพื่อไทยฮะสิ่งที่ต้องจับตาคุณผู้ชมคดีหนึ่งหนึ่งสองของอดีตนายกทักษิณเองครับ ล่าสุดศาลอาญานัดพิพากษาคดีแล้วนะครับ และนี่เป็นเรื่องบังเอิญอย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะศาลอาญานัดพิพากษาคดีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นวันเดียวกันเลยกับวันที่คุณทักษิณกลับมาสู่ประเทศไทย นัดพิพากษาคดีหนึ่งสอง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา โดยคุณทักษิณนั้นจะต้องมาฟังคำพิพากษา ลองฟังเสียงทนายความคุณทักษิณ
เอาครับวันนี้มีการสืบพยานพยานของจำเลยในคดีที่ท่านทักษิณชินวัตรถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดตามที่เป็นข่าวกันนะครับ วันนี้ผมได้นำพยานเข้าสืบทั้งหมดสามปาก ปากแรกก็คือเป็นศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามนะครับ ปากที่สองก็เป็นศาสตราจารย์ธงทองจันทรางสุนะครับ ปากปากที่สามก็เป็นท่าน อดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับเป็นจำเลยก็ขึ้นเบิกความปากที่สามอาจารย์ธงทองอาจารย์วิษณุและก็อาจารย์ธงทองนี่เป็นพยานที่ทั้งเกี่ยวข้องกับการช่วงเวลาที่ที่กล่าวหาช่วงเวลาที่จำเลยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทั้งด้านกฎหมายด้านภาษาแล้วก็เป็นผู้เคยแปล
และต้องจับตานะครับ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ครบรอบ สอง ปีที่คุณทักษิณกลับมาสู่ประเทศไทยพอดี ผลคดีจะเป็นยังไงมันจะเชื่อมโยงกับความผิด หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เพราะปัจจุบันความผิด หนึ่งหนึ่งสอง จะไม่ได้รับการนิรโทษกรรมด้วย สิ่งที่สสเพื่อไทยทำอาจจะส่งผลไปถึงนายใหญ่พรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ